สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเฉลยวิธีการทำข้อสอบ SOA Exam FM โดยละเอียดนะครับ โดยไม่ต้องเสียเวลาเรามาดูข้อแรกกันเลยนะครับ ข้อแรกเขากล่าวไว้ว่า บรูซในบรูซฝากเงินจำนวน 100 บาท เราก็สร้างเส้นมูลค่าตามกาลเวลานะครับ ซึ่งใน time ศูนย์เนี่ยบรูซเขาได้ฝากเงินไป 100 บาท แล้วทีนี้เขาบอกว่า credit interest หรือดอกเบี้ยที่ได้รับเนี่ย คิดเป็นดอกเบี้ยเพียงในนาม nominal rate ทบต้นทุกครึ่งปี กล่าวคือก็คือ I 2เท่ากับ 4%นั่นเอง ทีนี้เรามาดูอีกคนหนึ่งก็คือปีเตอร์ ปีเตอร์เหมือนกันนะครับ ปีเตอร์เขาบอกว่าเขาก็ณ time ศูนย์เนี่ยเขาก็ฝากเงินจำนวน 100 บาทเช่นกัน แต่วิธีการคิดดอกเบี้ยของปีเตอร์เขาใช้ force of interest เนาะ force of interest ซึ่ง force of interest ของเขาอันเนี้ยก็น่าจะเป็น constant force of interest ด้วย เพราะสังเกตได้จากตัว delta ไม่มีสมการที่ based on เวลานะครับ ต่อมาเขาบอกว่าพอถึงเวลานะ 7.5 time 7.5 เนี่ย มูลค่าตามกาลเวลาของทั้งสองคนเนี่ย เท่ากันนะ 7.5 เนี่ย บอกว่า accumulated value ของทั้งสองคนนี้มันเท่ากัน แล้วสุดท้ายเขาให้คำนวณหา delta เพราะฉะนั้นก็แก้โจทย์สมการง่ายนะครับ ก็คือมูลค่าสะสมของบรูซก็ต้องเท่ากับมูลค่าสะสมของปีเตอร์ณ time 7.5 ณ time 7.5 นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วของบรูซคือเขาฝากเงิน 100 บาท ดอกเบี้ยทบต้นเพียงในนามทุกครึ่งปี ถ้าสูตรก็คือ I 2หาร 2 นะครับ I 2ก็คือ 4% หาร 2 ยกกำลัง 2 คูณ T ก็คือ 7.5 ก็ต้องเท่ากับของปีเตอร์ก็คือ 100 เนื่องจากว่าเป็น constant force มันก็คือ E ก็คือ exponential กำลัง 7.5 ก็คือ t delta นะครับ แล้วก็แก้สมการง่ายๆ 100 ตัดนะครับ สุดท้ายได้ 1.02 15 เท่ากับ e กำลัง 7.5 เดลต้าเนาะ 1.02 ก็คือ 1.34586 กับ 5 เดลต้า e กำลัง 7.5 เดลต้า เราก็ take ln ทั้งสองข้าง ln e ก็ได้ เลขยกกำลังนั่นเองเนาะ ln e อย่างนี้ก็ได้ แล้ว ln e ก็จะเท่ากับ 1 นะครับ สุดท้ายแล้วเดลต้าก็จะเท่ากับ ln 1.34586 หาร 7.5 คำตอบก็คือ 0.039605 หรือก็คือข้อ 4 นั่นเองครับ